คนในพรรคเพื่อไทยออกมากระหน่ำซ้ำเติมทั้งหมัดทั้งเท้าทั้งเข่าทั้งศอกใส่ก้าวไกลว่าเรื่องของประธาน
และ
รัฐสภา
โอกาสไหนบ้างที่จะส้มหล่นร่วมติดขัดนโยบายคว่ำ MOU หรือว่าฉีก MOU หลังจากนี้ก็ได้นะรูปแบบการบริหารของก้าวไกลอาจจะเป็นอุปสรรคเหมือนกันที่ทำให้ MOU ตัวแปรในการคว่ำรัฐบาลก้าวไกลได้ MOU เนี่ยเป็นแค่มั่นนะฮะ นี่อีกเดือน2เดือนไม่รู้จะเป็นจะวงแตกไม่วงแตกจับตาดูให้ดีนะ
สัตยาบัน เขาเคยฉีกมาแล้ว ประวัติศาสตร์มีไว้ให้เรียนรู้ว่า MOU ก็ฉีกได้หากว่าหมุดหมายของการเดินร่วมกันน่ะ มันไม่ไปในทางเดียวกันครับและปรากฏการณ์หนึ่งเราเนี่ยบอกกันระวังไว้นะ
ครับ
อันดับ1 1 5 1 1 5 2ใช่ว่าจะมั่นใจได้ว่าเดินเข้าสู่ สภาหินอ่อนหรือว่าเดินเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลมันง่าย เพราะเพื่อไทย รอเสียบจากส้มเนี้ยส้มหล่นคุณอุ๊งอิ๊งประกาศยังไงนะเพื่อไทยไม่รอส้มหล่น
ไม่ รอส้มหล่นและจะพยายามผลักดันก้าวไกลให้เป็นรัฐบาลให้ได้
พอพูดเสร็จบินไปเสร็จปรากฏว่าคนในพรรคเพื่อไทยทำยังไง
ครับ
ออกมากระหน่ำซ้ำเติมทั้งหมัดทั้งเท้าทั้งเข่าทั้งศอกใส่ก้าวไกลว่าเรื่องของประธาน
และ
รัฐสภา
โอกาสไหนบ้างที่จะส้มหล่นร่วมติดขัดนโยบายคว่ำ MOU หรือว่าฉีก MOU หลังจากนี้ก็ได้นะ MOU ที่เซ็นไปแล้วเมื่อ 22 พฤษภานะเซ็นได้นะอันนี้แค่มั่นนะ
นี่ดูนะพิธีแค่มั่นนะ
<laughs> มั่นเนี่ย
ถ้าพี่วีแค่มั่นนะกรณีชาติพัฒนากล้าเนี่ยไปสู่ขอเขาเองนะ
นั่นสู่ขอยัง
สู่ขอเองโดยพรรคก้าวไกลเองนะ
คือสู่ขอเองไม่ใช่ว่าเขาเดินมาให้แบบ
ใช่
มาหาไม่ใช่นะ
คุณไปสู่ขอเขาเอาสองเสียงมารวมเป็นพรรคร่วม
ยังบอกเลิกไหม
บอกเลิกในวันรุ่งขึ้น
เพราะอะไรนะเนี่ยเพราะสาวกไงเขาบริหารตามสาวกไงนโยบายพรรคเปลี่ยนทันทีเพราะรูปแบบการบริหารของก้าวไกลอาจจะเป็นอุปสรรคเหมือนกันที่ทำให้ MOU หรือว่าตัวแปรในการคว่ำรัฐบาลก้าวไกลได้อยู่ต่อไปเนี่ยเพราะ
ถูก ถูก
MOU เนี่ยเป็นแค่มั่นนะฮะ นี่อีกเดือน2เดือนไม่รู้จะเป็นจะวงแตกไม่วงแตกจับตาดูให้ดีนะ
สัตยาบันเขาเคยฉีกมาแล้ว
<laughs>
ประวัติศาสตร์มีไว้ให้เรียนรู้ว่า MOU ก็ฉีกได้
ครับ
หากว่าหมุดหมายของการเดินร่วมกันน่ะ มันไม่ไปในทางเดียวกันครับ และทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้เราพยายามบอก
ครับ
จึงมีโอกาสจะตั้งรัฐบาล ตอนนี้เขาบอกขนาดก้าวไกลขนาดนี้นะตัดชุดรอแล้วนะ
ครับ <laughs>
คนยังไม่มั่นใจเลยว่าก้าวไกลจะเข้าสู่ตำแหน่งหรือไม่ เพราะเพื่อไทยคุมเสียงในพรรคร่วมมากกว่าและมีโอกาสเอ็กกับคนข้างนอกมากกว่า
บอกว่าเหตุผลที่เพื่อไทยมีโอกาสตั้งรัฐบาลเนื่องจากตอนนี้มีหลายฝ่ายไม่ใช่เพื่อไทยนั่งลุ้นอย่างเดียวนะต้องการสกัดก้าวไกลสู่เส้นอำนาจสกัดก้าวไกลได้เนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยเท่านั้นที่รอส้มหล่น
ครับ ครับ
พรรครัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีโอกาสขึ้นมาทันทีแต่ถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลเนี่ยก้าวไกลเอาพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยไหม ไม่เอาใช่ไหมแต่ถ้าแบบนี้ก็คือว่า เริ่มเปิดโอกาสไง
ถูก
มีอาจมีหลายคน
ครับ
คอยเชียร์ให้ก้าวไกลร่วงนะการเมืองปัจจุบันก้าวข้ามคุณทักษิณ
ถูก ก้าวข้ามไปเรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้เขาบอกที่เขาทำมาอยู่เนี่ยคือสกัดก้าวไกลครับ
ครับ
เมื่อสกัดก้าวไกลถามว่าแล้วจะให้ใครไปสกัดล่ะคนที่จะสกัดได้และล้มได้ที่ทำให้เกมก้าวไกลเดินไม่ได้เพื่อไทยครับ
แน่นอนเมื่อกี้บอกแล้วว่าเนี่ยเปิดโอกาสให้พรรคอื่นร่วมรัฐบาลได้กรณีเพื่อไทยตั้งรัฐบาล
ใช่ ใช่
อันที่สี่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลตั้งรัฐบาลเนี่ยเสียงสวได้มาง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่าตอน
มีหลายคนให้คุณกิติศักดิ์ใช่ไหมบอกว่าไม่โหวตให้คุณพิธาแต่โหวตให้คุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่ คุณเข้าใจภาพไหมยัง
แบบนี้มีเยอะไหม
เพราะเขาก้าวข้ามทักษิณและแบบนี้มีเยอะกว่าครับ
ครับ
เพราะหนึ่ง นโยบายและการขับเคลื่อนไม่เป็นปฏิปักษ์กับฝั่งอนุรักษ์นิยม
นอกจากนั้นโอกาสของคุณพิธาที่จะมีความเสี่ยงเรื่องหุ้นนี้ยังไม่นั่นนะยังติดอยู่ในวิบากกรรมถ้าเกิดมีความเสี่ยงตรงนั้นปั๊บเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้เพื่อไทยทันทีเพราะไม่มีแคนดิเดตคนอื่นแล้ว
ครับ ถูกและถ้าเปิดโอกาสให้เพื่อไทยมันเป็นโอกาสของสองลุงที่รอส้มหล่นเหมือนกัน
<laughs> เมื่อกี้
มันไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยอย่างเดียว
เห็นใช่ไหม
ถึงบอกตอนนี้นะผม พี่กับน้องอ่ะเขารวมกันเป็นหนึ่ง
ปกติแล้ว1 บวก 1เท่ากับ2แต่กรณีของพี่กับน้องเนี่ย2 ปเนี่ยพี่ป1กับพี่ป3เนี่ยรวมแล้วเนี่ยพี่กับน้องได้1กับ
หนึ่ง
1ของพี่เนี่ยเท่าไหร่ฮะ 40ของน้อง3บวกก็76
สี่ 36 76รวมกันกับ ภูมิอีก 71คราวนี้ปาไป140กว่าเช่นเดียวกันคุณเห็นหรือยัง
ครับ ใช่ไหม
คุณเห็นภาพอะไรยัง แค่สมการตัวเลขเนี่ยมันทำให้เกมการเมืองในการเดินเข้าไปสู่อำนาจของก้าวไกลเนี่ย
ครับ
มันติดและมันจะเป็นโอกาส ของการเมืองที่ต้องบอกว่าสามขั้วสามก๊ก